สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ โอเค วันนี้เราจะมาสอนการหารายได้ออนไลน์เข้า True Money Wallet นะครับ โดยที่เราจะใช้แอปนี้ครับ อะไรสักอย่าง โดยสามารถโหลดได้ทาง Play Store เลยนะครับ นี่ครับ สามารถโหลดได้ทางนี้เลย ซึ่งเราจะมาสอนการทำกัน คือการทำเนี่ยมันง่ายๆเลยครับ คือก็แค่เดี๋ยวเอานี่ก่อน นี่ครับ เมื่อกี้ผมก็ได้รับ 20 point ไปแล้ว อันนี้คือมาคูณ 2 นะครับ นี่ครับ ถ้าคุณกดตรงนี้ปุ๊บ คุณก็จะได้รับ point นะฮะ ก็รอมาคูณดาว หรือไม่คุณก็กดแถวๆเนี้ยครับ เนี่ยสักอย่างตรงนี้สักอันนะครับ นี่ครับ กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมีเวลาให้รอนะครับ คุณก็แค่รอให้เวลาหมด แล้วคุณก็เลื่อนลงมาแค่นั้นแหละครับ พอเราก็ต้องรอไปนะครับ แล้วมันก็จะได้รับ point ตามที่เราไอ้นี่ครับ ตามที่ตัวแอปมันกำหนดไว้ ซึ่งเราสามารถเอา point ที่เราสะสมเนี่ยไปแลกได้นะครับ นี่ครั้งละประมาณ 20 วินะครับ การ cooldown ของนี้ นี่ครับได้รับมาอีกแล้ว 60 คะแนน ซึ่งนี่ครับวันนี้ผมก็ทำไปทั้งหมด 8,000 กว่าๆคะแนนนะครับ ซึ่งก็สามารถแลกเข้า True Money Wallet ธนาคารนี่ครับ แล้วก็เติมเงินโทรศัพท์เลยก็ได้นะครับ โดยที่จะแลกขั้นต่ำอยู่ที่ 1 บาทแต่ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ 50,000 คะแนนจะได้ 14.96 บาทนะครับ 200,000 คะแนนก็จะได้ 59.85 บาท แล้วนี่ครับ นี่ อันนี้คือการถอนเงินก็สามารถกดตรงนี้ได้นะครับ นี่ตรงนี้เพื่อโฆษณา อันนี้ก็พวกลงทะเบียนเช็คอินอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ครับสิ่งที่ผมจะมาแนะนำคือถ้าคุณอะกรอกรหัสเนี้ยไปครับ พวกคุณจะได้รับแต้มไปอีกฟรีๆคือ 300 แต้มนะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนกดมาตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้ พอกดไปปุ๊บมันจะมีอันนี้ครับ เราก็ให้กดเข้าไปเลย เนี่ยกดเข้าไปในนี้ครับ นี่ครับ ถ้าพวกคุณยังไม่เคยใส่มันจะมีให้ใส่นะครับ แต่ของผมใส่ไปแล้วไอ้นี่ผมก็เลยต้องเอาอันนี้มาแชร์ต่อนะครับ เป็นรหัส นี่ตรงนี้ เดี๋ยวจะขึ้นให้ท้ายคลิปนะครับ เอ้ยเดี๋ยวจะขึ้นให้เป็นอันนี้ครับ แล้วถ้าทุกคนสามารถเชิญเพื่อนได้ครบ 5 คน ก็จะรับเงินสดไปเลยครับ 100 บาท นี่ครับ ผมก็เชิญเพื่อนไปนิดนึงแล้ว นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับที่เราจะมาแนะนำกัน ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าวันไหนมีความรู้ใหม่ๆ ก็จะเอามาอีกนะครับ